เอาล่ะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผม ในรายการด็อกนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมนะผมที่เกมว่า Survival Station นะครับผม Fantasy นะ <laughs> ไม่ใช่ Endless Foundation นะครับผมก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนแพนะครับผมก็โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมซึ่ง พอเราเกิดมาก็จะอยู่บนแพนี้นะครับ ซึ่งเรามีหน้าที่ ตรงเรามีหน้าที่นะผมคอยเก็บขยะพวกนี้ ซึ่งวิธีการเก็บขยะนะผมให้เรา กดไปที่กระเป๋ามั้งนะ แล้วก็ให้เราสมอมานะครับ ให้เรามานะแล้วมันก็จะมีสมออย่างนี้นะสำหรับคนที่ว่าเพิ่งเริ่มเกมใหม่นะก็เราก็สามารถเก็บของมาได้มันก็จะมีขึ้นนะผมว่า คุณเก็บได้เท่านี้นะก็ส่วน ก็เราถ้าเราลงน้ำไปเราก็จะเจอฉลามนะครับผมซึ่งฉลามนั้นเราสามารถฆ่ามันได้นะครับผม โอเคครับผมเราก็จะเก็บตรงข้างๆนี้นะครับ โอเคครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ว่าผมเล่นมาแบบดีนะครับผมก็เหมือนเกมรับนี่นะผมทางโทรศัพท์ไม่สามารถโหลดได้นะถ้าผมโหลดได้ผมจะทิ้งลิงก์ให้แล้วก็จะแบบอะไรให้นะครับ ส่วนคลิปเมื่อวานนะผมคลิป ROV ก็ ขอขอบคุณนะครับผมยอดวิวว่าตอนนี้ ยอดการดูก็ขอขอบคุณนะผมก็ถึงเป้าหมายที่ผม ตั้งหมายไว้ก็คือ300กว่าๆนะผมซึ่งมันก็สำเร็จแล้วนะก็ขอขอบคุณนะก็เป็นถือว่าเป็นเกมที่ว่าก็เกมนี้เป็นถือว่าเป็นเกมที่ว่าผมฉลองนะ300วิวนะผมที่รวมนะผมซึ่งทาง YouTube ได้ทำการรวมของผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม โอเคนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ มีของเหิงนะครับก็ แล้วก็ สามารถเก็บได้นะครับ โอเคครับก็ นะแล้วก็จะมีของหลายอย่างนะครับผมเช่น ที่ดูสมบัตินะพอเรากดไปที่ลองเราที่กดอันนี้นะผมก็จะ แต่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยเหมือนเกมรับตรงที่ว่าแบบมันจะพอเรากดพื้นที่ใช่ไหมเราก็พอเราก็จะไปถึงพื้นที่นั้นด้วยความรวดเร็วนะ แต่ว่าเราก็กดไปเลยครับ นะครับแล้วก็คลิปเมื่อวานนะก็มีเด็กน้องคนนึงนะผมมาบอกว่าพี่ เล่น Free Fire ดูหน่อยพี่เล่น ROV ให้ดูหน่อยพี่เล่นเทลให้ดูหน่อยก็พรุ่งนี้ก็เตรียมดูกันได้นะผมซึ่งผมจะ มาเล่นให้ทุกคนดูนะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเราสามารถตีมันได้นะครับตีมันก็จะเข้าไป14นะครับ แล้วมันก็จะสามารถตีเราได้ด้วยนะ เขาเรียกว่าตีไม่โกง ไอ้เจ้าพวกนี้มันก็จะแบบนี้นะ อ้าวผมตายนะครับพอเราตายมันก็จะนิ่งอย่างนี้นะผม โอเค นะผมก็ตายให้ดูแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็กดสีเขียวไปนะเพื่อ มันเกิดใหม่นะครับผม โอเคพอเราเกิดใหม่นะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะพอเราเกิดใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็กดให้รับเราก็กดไปครับ โอเคส่วนมันให้อะไรก็ให้ทำตามมันให้หมดนะครับ ทีนี้จะเป็น อะไรเอ่ยอ๋อปรับมุมนะครับแล้วก็ตอนนี้นะผมก็ เนี่ยฉลามนะครับผม ซึ่งวิธีฆ่าฉลามนะง่ายๆนะผมเพียงแค่เรากดที่กระเป๋านะครับ เดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ ให้เรานะครับกดไปที่กระเป๋านั่นเองนะครับซึ่งเรานั้นต้องมีอ้าว ของหายหมดนะครับโอเคครับเราก็ต้องสร้างธนูนะครับซึ่งตอนนี้น้ำผมได้แล้วนะ โอเค ส่วน เราก็ต้องเก็บพวกถังนะครับถังนี่ พวกหีบสมบัติเนี่ยแหละดีสุดนะครับ โอเค ครับเราก็รอมันนะนั่นไง โอเคเราต้องหาที่คราฟก่อนนะครับ ในกล่องมั้งนะ ในกล่องมันก็จะเก็บอะไรไว้หลายๆอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้ นะ เคสผมก็เป็นประมาณนี้นะ เนี่ยวิธีคราฟของนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นคราฟอะไรคราฟบนไดนะแล้วก็คราฟมันนี้นะครับผม คราฟมันแล้วก็คราฟมันนี้นะแล้วก็คราฟกล่องอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มี survival นะของที่ว่าชีวิตของที่ว่า ใช้ชีวิตนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไรธนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดนะครับ โอเค นับเราก็ต้องใช้ประมาณนี้นะครับ ของที่ว่าต้องการ survival นะครับ โอเคครับเราก็ ในตัวเรามีอะไรบ้างเนี่ยโอเคมีแค่น้ำนะครับแล้วก็วิธีกดใช้ก็กดย่อ USE นะครับผมข้างล่างนี้นะครับผม แล้วก็จะเติมให้เราได้นะครับผมโอเค โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูเป็น EP EP ก็สามารถ กดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ว่านะว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้หรือไม่นะ ก็จะเล่นตามทุกคนนะครับผม ผมตามใจทุกคนแต่ถ้าครบ30 ซับนะผมก็จะ แจกของนั่นเองนะครับผมก็แจกของดีมากๆนะครับผมบางทีอาจจะแจก ทางด้านของบัตรทูนะครับ อาจต้องติดตามทุกคลิปนะผมถ้าไม่ติดตามทุกคลิปอาจจะพลาดนะครับ ถ้าพลาดนั้นผมจะไม่แจกนะครับ ถ้าพลาดนะผมบอกเลยนะครับถ้าพลาด คือคุณสละสิทธิ์นะครับผมบอกเลย ถ้าผมแจกบัตรทูนะครับผมแจกแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าซับผมถึงนะครับ แต่ถ้าซับผมยังไม่ถึงก็ยัง จะไม่เปิดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะตอนมืดนะครับตอนมืดตอนหมายถึงว่าชีวิตจริงเนี่ยผมตอนมืดนะครับโอเค โอเค นะแต่ว่า เรานะไม่สามารถ เกี่ยวฉลามได้อย่างนี้นะครับนะเห็นไหมพอเราเกี่ยวฉลามมันก็จะทะลุนะครับ นะ เห็นไหมเราเกี่ยวฉลามมันก็จะทะลุนะเดี๋ยวผมลองเกี่ยวฉลามให้ดู เนี่ยเห็นไหมมันก็เกี่ยวไม่ได้นะครับผมก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะผมก็เป็นการมาเล่นให้ทุกคนดูนะว่าอยากเล่นไหมนะอะไรอย่างไหมโอเคผมสามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะผมก็เป็นเกมที่สนุกสนุกนะครับแต่ก็ โอ๊ย โอเคผมก็พอเราลงไปข้างล่างก็จะโดนฉลามนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม